นี่เป็นเอกสารที่นายสมเจตสายบัวต่อชาวบ้าน หัวหนองยาง ตำบลหนองหลัก อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามแก้ไขปัญหาสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์แห่งหนึ่งในอำเภอไชยวานค่ะ หลังจากที่นำหลักฐานทั้งหมดเข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้ว จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงของจังหวัดก็พบว่าการดำเนินงานของสมาคมดังกล่าวไม่ถูกต้องตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา เจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบเก้า จึงแจ้งให้ยกเลิกสมาคม โดยให้จดทะเบียนสมาคมใหม่ให้ถูกต้องตามพรบฌาปนกิจสงเคราะห์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงในประเด็นอื่นๆ แต่จากการติดตามกลับพบว่าสมาคมไม่ปฏิบัติตาม จึงเรียกร้องให้หน่วยงานเข้าตรวจสอบและติดตามการแก้ไขปัญหา เนื่องจากกังวลว่าชาวบ้านอาจจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือค่ะ นอกจากนี้ผู้ร้องเรียนยังเปิดเผยว่าสมาคมแห่งนี้ก่อตั้งมานานกว่า ยี่สิบ ปี มีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน สมาชิกต้องชำระเงินแรกเข้า หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ก็จะมีการประกันความเสี่ยงกองทุนบริการ รวมเงินกว่า สิบหก ล้านบาทค่ะ ที่ผ่านมาในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสมาชิกเสียชีวิตมากกว่า สิบ คน แต่ว่าผู้รับเงินสงเคราะห์ไม่ได้รับเงินทันที ต้องรอให้มีการเก็บเงินจากสมาชิกก่อนทำให้สมาชิกเกิดความกังวลและตั้งข้อสังเกตเรื่องการบริหารเงิน นอกจากนี้ยังพบด้วยว่ามีการหักเงินร้อยละสามให้กับคณะกรรมการ ซึ่งตามระเบียบไม่สามารถทำได้ จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเพื่อความโปร่งใสค่ะ